สวัสดีครับพ้อกับผมมือเก้าครับผมประมวลคนหนองตูมมื้อนี้สิพามาเบิ่งกัน ว่านั่นรถคันนี้สิแต่งแรง เราสิเปลี่ยนไอ้ มอเตอร์ กับกล่องไฟครับผม ก็เลยว่าไปสอบถามช่างเบิ่งช่างก่อน เจ้าของร้านไอ้ WRK ครับผม ลองไปถามกันเบิ่งครับผมพี่น้องอยากรู้บ่ครับว่า ไอ้ราคากล่องไฟกับราคามอเตอร์เท่าไหร่ครับ
ไป 3,000 วัตต์เนี่ยได้ไหม
ได้
ต้องเปลี่ยนกล่องด้วยไหมพี่
กล่องมันรองรับอยู่ ถ้าตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้มันเร็วใช่ไหมครับ เราใส่กล่องตัวเดิมได้ แต่ว่าใส่
อันนี้ครับผม
มอเตอร์2,000ก็พอ
พี่กรณ์ช่าง W
ตัวเนี้ยมัน
ร้าน
ครับ คือความเร็วมันจะยังคงที่อยู่
WRK มาส่งรถครับผม
แต่ว่าเปลี่ยนมอเตอร์ให้เร็วขึ้น แต่ถ้าเราจะให้มันเร็วขึ้นเราต้องเปลี่ยนกล่องด้วย
เรามาส่งรถ
แล้วราคาเท่าไหร่ครับ
เปลี่ยนกล่อง
เฉพาะมอเตอร์รวมยางก็7,000 7,300แล้ว
กล่องด้วยนะ
ถ้ากล่องด้วยก็ให้เราตีไปที่14,000เลย เราต้องใส่กล่องตัวนี้ แป๊บนึงนะ
เราเอาไม้นั่นครับผม ไม้เบิ่งความ ตัวอย่าง ออกตัวแบบล้อใหม่เลยเหรอปาด
เราต้อง ลงตรงนี้ใหม่ เพราะกล่องมันแพงไง แล้วผมจะจูนให้แล้วความเร็วเนี่ยผมทำให้เร็วกว่า มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
ถ้าเป็นแต่กล่องได้ไหมมอเตอร์2,500อย่างเงี้ย
ได้
เท่าไหร่ครับ
ถ้าเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ก็อยู่ที่6,500 6,500พอละ
ครับ
แค่กล่องแบบ
ครับผม
เป็นแค่กล่องแต่ไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใช่ไหม
6,500
ใช่
อ๋อครับ
ความเร็วเพิ่มขึ้นอีกนะ
แล้วถ้าเปลี่ยนมอเตอร์กับเปลี่ยนกล่องเท่าไหร่ครับ
ครับ
14,000
14,000 แต่ถ้าตัวนี้แค่6,500รวมเบรกเกอร์รวมอะไรก็คือไม่เกิน7,000ฮะ
14,000 อ๋อ
ครับ
อ๋อคือต้องต่อเพิ่ม
ได้ใช่
กล้องดีก็ว่า
แต่ตัวนี้เนี่ย
นี่ครับผมกล่องครับเพื่อความเร็วของรถ
ครับผม
ตีกาแฟลอยแล้ว
ถ้ามาเปลี่ยนตรงนี้มันต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะ แต่ว่าใช้มอเตอร์ตัวนี้ได้ไม่ต้องเปลี่ยน ครับ ความเร็วทำให้มันเพิ่มได้ขึ้นได้
อัพความเร็ว
ก็คือว่าเฮ็ดเป็นไฟคือยังโพลฟิลิปปินส์
มัน
มันบ่เท่
เครื่องจับ
เอาแรงดีกว่าวะ
สายมก
เสียงว่าจะขึ้นมาตัวขึ้นมา
กำลังตัดสินใจ
ครับพี่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวถ้าตัดสินใจได้บอกผมแล้วกัน
ครับผมเปลี่ยนแน่ครับ
บอก บอกพี่เกก็ได้
ครับ
ครับผม
ผมไปติดตามกำลังเข้าร่วมอยู่
ขอบคุณมากเลยครับผมครับ
ครับ รับผมด้วยนะ
ได้ครับ
กำลังติดตามครับ เอาครับผม ถ้ามาคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องประมวลคนหนองตูมเนี่ยนะครับ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมมีลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบาย